สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าตอนนี้มีเด็กอ้วนของเรานะคะ มายืนรอแม่กับพ่อที่หน้าบ้านนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ขามรู้ได้ยังไงว่าพ่อกับแม่มานะคะ ตอนแรกก็นั่งเล่นอยู่ในบ้านกับน้ำมดนะคะ อยู่ดีๆสักพักก็วิ่งออกมาที่หน้าบ้านนะคะ น้ำมดเดินตามออกมาดูดีนะที่หยิบกล้องออกมาด้วย <laughs> เห็นหมาตัวอ้วนของเรานะคะ มายืนรออยู่ที่หน้าบ้าน อ้าว ที่ไหนได้เขาเห็นรถพ่อกับแม่เขานะคะ หมาอ้วนของเรามารอพ่อกับแม่นะคะ
ใครจับได้ฮะ
พอดีพ่อเสร็จงานแล้วนะคะ พ่อก็เลยแวะมาหาพี่ขามก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงานนะคะ มาดูซิว่าปฏิกิริยาของหมาอ้วนเราเป็นยังไงนะ คิดถึงพ่อกับแม่หรือเปล่า
ว่าไงครับพ่อรูปหล่อโอ้ยอุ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 ้ยแม่มาแม่มาแม่มาอืมไม่หูลูก
อุ้ย ขามคิดถึงขามคิดถึงขามคิดถึงพ่อกับแม่ที่สุดเล
ทำไมต้องหูลูกแรงขนาดนั้นด้วยครับ
ย
ไปไปไปเดี๋ยวแม่เข้าบ้านแป๊บนึงโอเค ไปแป๊บนึงแป๊บนึงนะ รู้แล้ว
โอ้เขาคิดถึงพ่อกับแม่เขานะคะ
แป๊บเดียว
เด็กอ้วนของเราโอ้ย
นี่มาถ่ายดูหน้าหมา โอ้ย
โอ้ย
บ่นอะไรลูก แป๊บหนึ่งลูก
เร็วเร็วเร็วพ่อเร็วพ่อเร็วรีบเข้ามาเร็วพ่อเร็ว
โอ้โห โอ้ <laughs> ถึงพ่อนะถึงพ่อเบอร์แรงเลยนะ เออ
เดี๋ยวพ่อต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะ แล้วแม่หมิวก็ต้องกลับไปอยู่เวรเหมือนกัน ขามต้องเหงามากแน่ๆเลยอ่ะ ตอนนี้เด็กยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่าพ่อกับแม่ต้องกลับไปทำงานแล้วนะ
โอ้ โอ้ โอ้
อืม
โอ้ พ่อครับไปดิ มือ อืมมืออ้วนๆนะมืออ้วนๆนะมืออ้วนๆนะโอ้คิดถึงแม่คิดถึงแม่แหละโอ้คิดถึงแม่โอ้ ดีใจจังเลยดีใจจังเลยเอาดีเอาใครดี <laughs> เอาใครดีขำจะเอาใครดี อืมนู่นหาพ่อไปหาพ่อ <laughs> อ้วนอืมดีใจเวอร์วังขนาดไหน <laughs> อ่ะใจเย็นใจเย็นขำนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งนั่งนั่งโอ้ เล่นแรงแล้วเดี๋ยวนี้เราอ่ะ โอ้โห
เฮ้ย ไปไป
อือหือ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ขาดคนเกาให้ขาดคนเกาให้นี่เอง
เหนื่อยแล้ว อืม อืม
ใช่ไหม
อืม อืม
<laughs> หมาเฝ้าบ้าน
อืม โอ
<laughs> โอ้ยใส่เสื้อ้ขาวกลับบ้านไม่ได้เลยลูกแบบลูกกัด
ไปเที่ยว
ไป ไปไปเที่ยวไปไหมไปเที่ยวเปล่าไปเปล่า ไปไหมไปเที่ยวไหมไปไหม
หลอกอีกแล้วหลอก
ไปหลอก <laughs> โดนว่าโดนหลอก ไปไหมไปไหม ไปไหมเดี๋ยวแม่ใส่จูงก่อนเอาไปไปไปเป้าไปเป้าไปไหมเที่ยวกันไปไหม
หลอกอีกแล้ว ไม่มาหลอก
<laughs> แม่อย่าหลอกขาม ไปเป้าไปไหมไปเที่ยวปะ ไปไหม เอาไหม ถ้าไปนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง ขามถ้าถ้าขามจะไปเที่ยวนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงโอเคอ่ะขอมือแม่ก่อนขอมือเร็วๆถ้าขอมือให้แม่จะพาไปสัญญา
โอ้โห โอ้โหโดนหลอกอีกแล้ว
<laughs> สัญญาจริงๆอ่ะ
อันนี้โดนหลอกอีกแล้ว
ไปไหมโอเคปะนั่งแล้วไปพ่อพาไปสักหน่อยไหม รีบแม่ก็รีบไปทำงานลูก
เซ็งเด้
หยอกเล่นนะเอาไว้รอบหน้านะแม่พาไปจริงๆ
แม่กับพ่อหลอกพี่ทำไมเนี่ย
<laughs> อุตส่าห์นั่งอุตส่าห์อุตส่าห์นั่งอุตส่าห์ให้มือแล้วอย่าหลอกเขาใช่ไหม
หลอกประจำ
โดนหลอก
อืม
เอ็นดูจังเลยทิ้งให้ขามอยู่บ้านอีกแล้ว
ลิ้นปิงอะไรอ่ะ
พี่เริ่มงอนแล้วนะ
โอ้
ใช่ไหมพี่ขาม
อืม
พี่เริ่มงอนพ่อกับแม่แล้วนะ
ก็ขามอยากไปเที่ยวดูหน้าก่อน <laughs> หน้าดูหน้าตาอ้อนก่อน
อย่าหลอกพี่สิ พี่อยากไปพี่อยากไป
พ่อขามอยากไปเที่ยว
แมวน้ำ โอ้โห โอ้โหจะเที่ยวนิ่งเลย
งอนแม่แล้ว
นิ่งเลยอ่ะขอมือให้มืออ่ะปะไปไหม
ไปคุยกับแม่แล้ว
ไปเปล่า
หลอกพี่ประจำเลย
แม่ชอบหลอกขาม <laughs> เอ็นดูอ่ะ แม่ชอบหลอกขามอ่ะ
เงียบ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  อุ๊ย
กินอะไร
ความเคยชินนะแม่
ลูกชมพู่
ต้องมีอะไรเข้าปากนิดนึง
โอ้ ลูกชมพู่ อืม
นี่แน่นี่แน่กัดเลย
เมียนใหม่ละ
กัดแม่เลย
ไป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 นั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงนั่ง
หลอกพี่อีกแหละ อย่ามาหลอกพี่นะพี่รู้ทันละ
ไปไหมไปเที่ยวเปล่าเที่ยวเปล่าเที่ยวไหมเที่ยวไหม อย่ามาหลอกค่ะ อย่ามาโกหกค่ะ พ่อมา
พ่อมาก็นิ่งสิแม่
พ่อมา ทำไมไม่เชื่อ
ใจก็ไม่แตก
พ่อพาพี่ไปเที่ยวนิดนึงได้ไหมฮะ
เออพ่อคิดถึงนะคะ <laughs> พ่อก็เลยแวะมาหาก่อนนะคะพ่อแวะมาหาขามก่อนนะพ่อคิดถึงขาม ใช่ไหม
อือหือ รักแม่นะ พี่รักแม่นะ
รักแหละดูออกเล็กน้อย
โอ้โหอย่ากอดแน่นพี่อึดอัด
นะ
พี่ไม่ให้แม่ไป
วันนี้คุณแม่ต้องไปทำงานเหมือนกันนะคะ
ไม่เอาไม่เอา
อยู่
เงียบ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 
แวะมาหาลูกอ้วนก่อน
พี่ไม่ให้แม่ไปพี่ไม่ให้แม่ไป
แม่มาหาลูกอ้วนก่อน ไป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  ไปเข้าบ้านอยู่กับน้ำมดนะ ถามอยู่กับน้ำมดนะ ไปลุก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 ไปมันร้อนไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้านลุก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  ลุกเข้าบ้าน ไม่เข้าบ้านเข้าบ้านกันเร็วเราอ่ะ แม่จะไปละ วันนี้ทำงานแล้วไป แม่ไปอยู่เวรแล้วนะแม่ไปอยู่เวรแล้วนะ อ้วนนะอ้วนอยู่กับน้านะอยู่กับยายนะ โอเคครับ ถ่ายหน้าหมาอยากไป ถ่ายหน้าหมาอยากไปหน่อย
หวังว่าจะไม่มีใครได้ออกจากบ้าน
อ้อนวอนว่า
ขามไม่ลุกเด็ดขาด ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไป ตามส่งพ่อปะเร็วเลยพ่อไปแล้ว กลับไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ
เนี่ยขาออกอะ
พ่อไปกันนะกลับมาเนี่ยกลับมารอกลับมารอส่งข้างใน พ่อปิดเร็วเร็ว บาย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 พ่อกันไปกัน ไปเลย นะบายบายพ่อแล้ว
ดูแลตัวเองดีๆนะ คน คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝัน หากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ
นะโอ้พ่อไปแล้วพ่อไปแล้วโอ้พ่อไปแล้ว <laughs> พ่อไปแล้ว